สวัสดีครับ วันนี้น้อง Google ก็มาเที่ยวคาเฟ่ดูบัวอีกแล้วนะครับ ติดใจมากเลยครับ เพราะว่าสัตว์เยอะแยะมากมายเลย น้อง Google ชอบมากเลยนะครับ วันนี้นะคะก็เข้ามาก็มาเจอพี่หมูอูดอูดพอดีเลย พอดีว่าเจ้าหน้าที่นะคะเขาพาน้องหมูอูฐนะคะมาเดินเที่ยวนะคะ เพื่อผ่อนคลายไม่ให้น้องนอนอยู่กับที่เยอะเกินไป แล้วก็ไม่ให้น้องเครียดนะคะ ส่วนน้อง Google นี่ก็คือแบบอยากดูหมูพี่อูฐอูฐมากเลยนะคะ แต่ทั้งกลัวทั้งอยากดูนะครับ
กลัวกลัวครับ
ไม่กลัวลูกไม่กลัว กลัวไหมกลัวพี่อูฐไหม
ส่วนเข้ามาข้างในนะคะก็จะมาให้หญ้าพี่กวางนะคะ พี่กวางก็มีเขายาวมากเลยนะคะอันนี้ก็คือสวยมากๆเลยนะคะ คือเขาจะเลี้ยงไว้ตรงข้างสระน้ำนะคะ กวางจะได้ไม่ร้อนนะคะ จะได้ไม่เครียดนะคะ เวลาที่อากาศร้อนๆ ส่วนมากคนเขาก็เข้าไปดูนะคะ เขาก็จะมีที่กั้นค่อนข้างที่จะเป็นตาข่ายนะคะ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะ อันนี้น้อง Google ก็จะเอาหญ้านะคะมาให้พี่กวางกินนะคะนักท่องเที่ยวนะคะก็คือเขาก็จะมีหญ้าให้นะคะ แล้วก็จ่ายตังค์20 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนั่งชิงช้านะคะ อันนี้หมาม่าลองให้น้องนั่งคนเดียวนะคะ แต่ว่าหมาม่าก็อยู่ข้างๆนะคะ ไม่ปล่อยให้น้องนั่งคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวเลยค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะหมาม่าจะเอาลงก็ไม่ยอมลงนะคะ น้อง Google ไม่น่าจะกลัวนะครับเนี่ย
มองป้ามองป้า
จนหมาม่าต้องพานั่งแล้วนะคะ เพราะว่าน้อง Google ชอบมากๆเลย ไม่อยากลงจากชิงช้าเลยครับผม บรรยากาศที่นี่นะคะค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะคะ ก็คือจะมีสระน้ำมีต้นไม้นะคะ มีสัตว์เยอะแยะมากมายให้เราดูเลยนะคะ ที่สำคัญมีที่เล่นให้เด็กๆด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะตรงหน้าสระนะคะเขาก็จะมีเป็นบ่อน้ำเป็นสระน้ำนะคะ แล้วก็จะมีชิงช้าอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้บรรยากาศคนไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงยังเช้าอยู่นะคะ คนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะคะ
อ่ะโอเคโอเคต่อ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 
น้อง Google นี่ไม่ยอมลงเลยนะคะจนหม่าม้าต้องพาลงนะคะ เสร็จแล้วนะครับลงแล้วอ้าวจะวิ่งไปไหนน้อง Google รอหม่าม้าด้วยอ้าวจะวิ่งมาขึ้นชิงช้าอีกแล้วครับ เดี๋ยวปล่อยให้น้องเล่นนะครับอันนี้ก็อยากขึ้นอีกแล้วนะครับมาให้นั่งหันหน้าเข้ามาก็ไม่ยอมนะคะจะนั่งแบบนี้ <laughs> Google
จับ
ระวังตกนะครับน้อง Google เกาะให้แน่นๆนะครับ
โอเคไปเราไปดูกระต่ายกันดีกว่าปะ จับ ไม่ได้ดู
ส่วนมามุมนี้นะคะก็จะเป็นไม้โยกนะคะหม่าม้าก็กับน้อง
จับดีๆ
Google นะคะ
โยกเยก โยกเยกเลยพอยังลูกโอเค
พูดแน่นๆนะ
ส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็น
อ่ะแน่นแน่นเหรอ
แน่นๆกัน
มุมขับ
แน่น
แน่น
รถนะคะน้อง Google ชอบมากเลยไม่อยาก
แน่นแน่นแน่นขับรถขับรถ
แน่นแล้วน่ะ
โอเค
ลงจากรถเลยครับ
แน่นๆนะลูก เออนั่นลูกเก่งมากเอาไว้ลงจับนี่ด้วยอ่ะแน่นๆแน่นๆเอาแล้วพอแล้วนะ
ไม่ลงไปนะลูก <laughs> โอเค
นี
ขับร่ถ ไหนพวงมาลัยอยู่ไหนให้หมาม่าดูหน่อยไหนพวงมาลัยอยู่ไหน โอ้โหทำไมมันลอยอย่างนี้โอ้โห โอ้โหมีสาวไปขับไปนั่งข้างหน้าด้วยไหมน่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
หล่อจังเลยขับรถได้ลูก
อาหมุนพวงมาลัยก่อน
หมุนพวงมาลัยให้ป๊าดูสิลูก หมุนพวงมาลัยลูก หล่อไหม
<laughs> น้อง Google มาขับรถทหารนะครับ <laughs> ชอบใส่แว่นตามากเลยครับน้อง Google ไปยังปะอุ้มลูกลง อุ้มลูกลงมาเลยครับปะ
นั่นนั่นนั่น
พอแล้วมั้ง
นั่ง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 
Google Google ครับ
มาลูกมาพอแล้วลูกมา
ไปให้ป๊าป๊าอุ้ม
พอแล้วลูก
พอแล้ว
พอแล้วลูกไม่ขับแล้ว
โอ้ยไม่ยอมอีก
อ๋อจะขับ
จะขับรถอย่างเดียวเลย
ชอบป่ะลูก พอแล้วมะกลับแล้ว ชอบป่ะลูก
<laughs> สะบัดหน้าใส่ป๊าอย่างแรงอ่ะไม่อยากลง
ไปกลับแล้ว
โอ้
สนุกป่ะลูก
โอ้ยมันสนุกอยู่ครับป๊าอย่าพึ่ง
กลับบ้านลูกไป
ให้น้องขับรถก่อนนะลูกเนาะ
กลับบ้าน ไปแล้วพอแล้ว
น้อง Google ชอบขับรถ
โอ้ขับรถอ่ะครับครับ
ชอบขับรถเหรอลูกฮะ โอ้ มาลูกลงมาแล้ว
พอแล้ว
ป๊าให้ป๊าอุ้ม ป๊าป๊าอุ้ม <laughs>
พอมาโซนนี้นะคะก็คือจะเป็นโซนของให้อาหารพี่กระต่ายนะครับ น้อง Google ชอบมากเลย ตัวนี้ก็คือเราจะต้องไปหยอดตู้นะคะ ซึ่งมันจะมีตู้ให้เราหยอดนะคะ อยู่ที่คาเฟ่เนาะ ก็คือจะเป็นถุงละ 20 บาทนะคะ ก็มาป้อนอาหารกระต่ายกันครับน้อง Google กระต่ายเขาก็ที่นี่ค่อนข้างจะน่ารักนะคะ ก็จะไม่ดุนะคะ เวลาที่น้องเอาแครอทให้นะคะ ก็จะไม่มีการที่แบบว่ากัดมือ แต่เราก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ ไม่ให้น้องแบบว่าไป ใกล้กับปากน้องเกินไป เวลาที่ให้แครอทนะคะ น้อง Google ก็คือถ้าน้องให้ไปแล้วนะคะ น้องก็จะปล่อยมือเลยนะครับ ไม่แช่ไว้นานนะครับ เดี๋ยวพี่กระต่ายกัดมือเอา อ้าววิ่งมาหาพี่กระต่ายขาวแล้วครับ มัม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 กันเลยครับ
นี่ลูกกูเกิลอยู่ทางนี้ กูเกิลดูดิมันจัดของมากันเรื่องตัวนี้
เดินหน้ามาลูก
เนี่ยน้องตอนนี้
สถานที่ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นมุมของพี่กระต่ายนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆวิ่งเล่นแล้วก็วิ่งดูกระต่ายได้สบายเลยครับ ถ้าวันไหนว่างๆคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมพาน้องไปวิ่งเล่นไปเที่ยวดูสัตว์กันนะคะ ที่นี่น่ะมีสัตว์เยอะมากมายเลยค่ะ ลูกของเราจะได้ไปเรียนรู้นะคะ เปิดโลกกว้างให้ลูกนะคะ พาลูกไปเที่ยวบ่อยๆนะคะ เขาจะมีอารมณ์ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ จะไม่เจ็บไม่ป่วยง่ายนะคะ อันนี้ก็ได้มาเผชิญภายนอกนะคะ
มาแกนทางนี้เร็ว แกนมานี่เร็ว
เอาเขาวิ่งมารับแล้ว นี่ไงเอามาให้ตัวนี้ลูกสีขาวนี่ ขาวเนี่ยสีขาวมาแล้ว
ให้เขาร้อนหรือเปล่า
เดินมาเร็ว
ยืนตรงนี้ดิมา เขาใส่นานเขาก็ร้อนนะอากาศมันร้อน มาเข้าร่มก่อนลูกมา เข้าร่มหน่อยเร็วมา
เอาอันเดียวทีละอัน หมวกมันปิดหน้า เอาทีละอันนะครับลูก ใช่ทีละอัน ทีละหนึ่งอัน พอแล้ว เอาไปให้พี่กระต่าย ให้พี่กระต่าย โอ้เอาทีละสองเลย กูเกิลอย่าไปแย่งที่ปากเขานะ อุ้ยอุ้ยระวัง
ถ่ายไม่ทันตอนนี้ถ่ายไม่ทัน
อ่ะนั่ง นี่นั่งดูพี่กระต่ายอ่ะให้พี่กระต่าย เอาแย่งจับปากกันเลยสองตัวนี้ อย่าไปอย่าเอาตัวนั้นนะ ไม่เอา อ่ะอ่ะ เอาให้
หลังจากให้แครอทพี่กระต่ายเสร็จแล้วน้อง Google ก็จะไปดูพี่ม้านะครับ ล้างมือออกมาก่อนให้เรียบร้อยนะครับ วิ่งใหญ่เลยน้อง Google ชอบมากๆเลยครับ พอมาถึงโซนนี้นะครับก็จะเป็น โซนให้ หญ้าพี่ม้านะคะพี่ม้ามารอกินหญ้าอยู่เลย น้อง Google ทั้งอยากเล่นทั้งกลัวเลยครับผม
อุ้ยหน้า Google แดงแป๋เลยอะ ใส่มามาม่าใส่ ให้มาม่าใส่ใช่ไหมคะ
พอมาถึงโซนนี้นะคะก็จะเป็นพี่มอมอนะครับตัวนี้น้อง Google ชอบมากๆเลยครับ อันนี้พี่มอมอกำลังกินหญ้ากันอย่างอร็ดอร่อยเลยครับ น้อง Google ไม่ต้องไปดูที่บ้านตาแล้วมาดูคาเฟ่ก็มีพี่มอมอให้ดูแล้วครับผม ชอบมากๆเลยครับ อันนี้เป็นลูกวัว ลูกมอมอจิ๋วครับ พอมาถึงโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนขี่เรือนะคะ
ว้าวไปไกลจังเลย พอแล้วกลับมา
ตัวนี้ เรือเนี้ยขี่ฟรีนะคะ ใครสนใจก็ไม่กลัวน้ำนะคะ
มาเร็วๆลูก
ก็ เชิญได้เลยนะคะ อันนี้เขามีบริการฟรีนะครับ น้อง Google เนี่ยชอบใหญ่เลยครับ ขี่เรือครั้งแรกของน้อง Google เลยครับผมป๊าป๊าพาออกไปข้างนอกแต่ก็ไปไม่ไกลมากนะคะ
<laughs> ขี่เรือ
เพราะว่าน้องไม่ได้ใส่ชูชีพนะคะป๊าป๊าก็ไม่ ได้ใส่นะคะ
Google bye bye ด้วยลูก bye bye ก่อน
อันนี้มาม่าก็ให้ไปแค่ นิดนึงนะคะ
bye bye สิ
แล้วก็กลับมา
ชอบไหมน่ะ ชอบไหมน่ะ นั่งนิ่งเลยอ่ะ <laughs> นั่งนิ่งเลยนะ นั่งนิ่งเลยนะเธออะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ อันนี้คือสระเขากว้างมากๆเลยนะคะ คาเฟ่ดูบัวนะคะ
กลับมาเลย เหมือนน้ำเข้าไปในนั้นปะ เข้าไหม ไม่มี พอแล้วมั้ง ไปลูกปะ มาเลย มาชิดเลย มาชิดขอบเลย ขับมาชิดชิดเลย โอเค
ก่อนกลับน้อง Google ขอดูพี่เป็ดก่อนนะคะ เป็ดเยอะมากๆเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามน้อง Google ด้วยนะครับ